แกร
ไท
น
ยแลนด์ กลับมาช่วงนี้แหมแจ๊กกะรีนโพสต์รอเลยละสิคุณผู้ชมเออ
อืม ค่ะ อ๋อ
นางงามจบแต่ว่าแฟนนางงามจบยังอ่ายังไม่จบมีการเชียร์กันแบบฉ่ำๆคุณผู้ชมเอ้ย
อ่า ค่ะ
พูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์
อืม
สองพันยี่สิบห้า รอบ final ได้ผู้ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องกชเบลมิสแกรนด์ภูเก็ตอุ้ยแล้วคว้ารางวัลกวาดมาสิบรางวัลขนาดนั้นมันลดเกินคุณผู้ชมแต่จะพาไปดูบรรยากาศเขาหน่อยสีสันการประกวดในปีนี้ทำถึงไม่เสียยี่ห้อพี่ณวัฒน์เลยคุณผู้ชมอย่างที่เรารู้กันว่าเวทีนี้เขาขึ้นชื่อในเรื่องของการแนะนำตัวถูกปะ
ว้าว โอ้ ค่ะ ค่ะ อืม
ปีนี้สาวๆทำถึงจึงเกินอุ้ยแนะนำตัวแบบเลิศนะคะตั้งแต่มิสแกรนด์พิษณุโลกมิสแกรนด์ระยองรวมไปถึงสุราษฎร์ธานีอะหึมละหึมละหึมละหึมเออสาวงามที่คว้าตำแหน่งแนะนำตัวยอดเยี่ยมในปีนี้ก็คือมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีแล้วก็หึมแล้วก็หึมเออไปชมพวกเธอแนะนำตัวกันอีกสักครั้งจ้า
โมจิโต้ใช่ไหม นี่คนนี้คนนี้ เออ
ออนชดาชัยสารมิสแกรนด์พิษณุโลก หนงนภัสเซ็งหวดมิสแกรนด์ระยอง เฮอาเฮอา สวัสดีสารเจอตึกมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีแล้วก็เฮิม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 
เอ
เออแล้วก็หึมแล้วก็หึม
อเป็นไง แล้วก็หึมแล้วก็หึมเลยเท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมขาสาวโมจิโต้มิสแกรนด์สุราษฎร์เนี่ยชีเป็นอีกหนึ่งตำนานนะ
เออ เออ
เรียกได้ว่าคนไทยคนแรกอีกแล้วกับมีมในรอบชุดว่ายน้ำปกติเนี่ยเขาจะเจอสาวงามเดินสับๆนี่สร้างมีมสามทรงกันไปเลยทีเดียวนะคะเรียกเสียงกรี๊ดสนั่นฮอค่ะจอสระอึ้งจึ้งมากนะคะหนึ่งในที่พูดถึงอีกหน่อยก็คือซีนลงบันไดพวกเธอก็ทำได้เป็นอย่างดีคุณผู้ชมเอ้ยเลิศเกินนะคะ
โหทรงผม หนึ่ง สองอ่า เออ สองละ สาม
ส่วนไฮไลท์ของการประกวดแน่นอนว่าต้องเป็นช่วงการตอบคำถามเวทีแกรนเนี่ยหลายคนบอกว่าเป็นเวทีแบบว่าเอาม่วนเอาฮาแต่เวลาตอบคำถามเขาก็จริงจังอยู่
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าประเด็นร้อนในช่วงนี้หนีไม่พ้นเรื่องของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นค่ะซึ่งจะบอกว่าเหล่าสาวงามเขาตอบคำถามได้เป็นอย่างดีพวกเธอจะเน้นไปในเรื่องของมาตรการการแจ้งเตือนเรื่องของการทำงานของรัฐบาลที่ล่าช้าต่างๆนะทำเอาแฟนๆนางงามเนี่ยกรี๊ดสนั่นแล้วก็ตบมือกันลั่นฮอเลยค่ะปิดท้ายกันที่วินาทีการประกาศผลได้คู่จับมือต้องบอกว่าคู่หยุดโลกเหมือนกันคู่นี้กองเชียร์เยอะทั้งคู่เลยแล้วเก่งมากๆด้วยค่ะทั้งน้องเชอเอมมิสแกรนด์ขอนแก่นแล้วก็น้องกชเบลมิสแกรนด์ภูเก็ตค่ะซึ่งผู้ที่คว้ามงกุฎมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า อย่างที่ทราบกันคือน้องกชเบลจากเวทีมิสแกรนด์ภูเก็ตนั่นเองปีนี้ได้เป็นแล้วนะจ๊ะมิสแกรนด์ไทยแลนด์เออ
อืม
ยังไม่พอเธอกวาดรางวัลจากสปอนเซอร์อีกช่ำๆสิบรางวัลไปครองรถเกินคุณนะใดๆก็คือยินดีกับสาวงามทุกๆตำแหน่งด้วยนะคะสมมงทุกประการจ้า
โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะก็ดีใจกับทุกตำแหน่งทุกรางวัลด้วยนะคะอันนี้ก็ดีใจเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ